หนาวนี้เที่ยวปลอดภัยไม่ป่วยด้วยโรคติดต่อนำโดยแมลง รู้หรือไม่ว่าเที่ยวหน้าหนาวต้องระวังโรคติดต่อนำโดยแมลง อาทิ โรคสครับไทฟัส มีพาหะนำโรค คือตัวไรอ่อน 2. โรคไข้มาลาเรีย มีพาหะนำโรค คือยุงก้นปล่อง วิธีป้องกันตัวเองได้โดย 1. สวมเสื้อผ้าให้มิดชิด 2. ใช้สารทากันแมลง 3. เมื่อต้องพักค้างแรมในป่า ควรนอนในมุ้ง หากกลับจากการท่องเที่ยวแล้วมีอาการไข้ ปวดศีรษะ หนาวสั่น ควรรีบพบแพทย์พร้อมแจ้งประวัติการเดินทาง หากสงสัยสอบถาม สายด่วนกรมควบคุมโรค โทร 1422 ค่ะ ผลิตชุดข้อมูลโดยกระทรวงมหาดไทย ร่วมกับสำนักงานประชาสัมพันธ์ที่ 2 กรมประชาสัมพันธ์